ครับ อ๋อโอเคครับ ก็ดีใจนะครับที่ซีรีส์หอมกลิ่นความรักก็จะได้อ่าออกโอกาสให้ผู้ชมทุกท่านได้รับชมพร้อมกันในวันที่ สิบแปด สิงหาคมนี้แล้ว
ตลอดการทำงานเป็นไงบ้างครับ สาหัสสากรรจ์
อ๋อใช่ครับเหนื่อยมากครับซีรีส์เรื่องนี้แบบถ่ายถ่ายมานานมากๆครับสองปีนะครับกว่าจะเราจะปิดกล้องได้นะพอปิดกล้องปุ๊บเราก็พร้อมที่จะอ่าตัดต่อแล้วก็ส่งมอบคอนเทนต์อันนี้ให้คนดูได้
ปัญหาอุปสรรคคืออะไรครับโควิด
อ่าปัญหาอุปสรรคใช่ไหมครับมีหลาย ๆ เรื่องนะครับ <laughs> ปัญหาเอาโควิดด้วยครับ แล้วก็เอ่อมีอ่ามีการปรับเปลี่ยนโมเดลการทำงานนิดหน่อยครับ แต่ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคอะไรที่ทำให้เราหยุดทำงานไป เราก็พยายามแบบเซตระบบขึ้นมาใหม่ แล้วก็อ่า run งานกันตามปกติที่ที่ทำกันได้
กับ cast นี้ชื่นใจขนาดไหนครับ
อะไรนะครับพี่
กับ cast ทั้งหมด
อ๋อโอเคครับ ก็สำหรับนักแสดงทั้งหมดนะครับ ก็ขอบคุณพี่ไบร์ทพี่นนท์มากๆนะที่ยังอยู่กับเราตั้งแต่วันแรกที่ที่เราประกาศทำซีรีส์จนถึงวันปิดกล้องเนาะแล้วก็นักแสดงท่านอื่นๆด้วยนะครับที่มาร่วมจอยกับกับเรานะครับก็ขอบคุณมากทุกคนมีสปิริตแล้วก็เอ่อมีความตั้งใจความแบบเก่งทุกคนเลยครับก็อยากให้ทุกคนติดตาม
อ่าไปไปจากคุณเป็นไงคะสองปีที่รอคอย
ครับก็ดีครับรู้สึกชื่นใจครับว่าในที่สุดวันนี้เราก็จะได้ฉายแล้วนะครับผมตอนแรกก็ กำกำกึ่งกึ่งๆว่าไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปครับเพราะตอนแรกเราไม่ไม่รู้เลยว่าเอ๊ะมันมันจะเริ่มถ่ายเป็นยังไงเมื่อไหร่เนาะแต่สุดท้ายมันก็ เรียบร้อยครับเรียบร้อย
ไปละค่ะ
ครับผมก็ประมาณนนท์เลยครับ แต่ว่าแบบ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ทรหดมากๆ แต่ว่าเวลาการทำงานเนี่ยแบบสนุกมากๆเลยครับด้วยแบบบรรยากาศกองบรรยากาศนนท์ด้วยอะไรด้วยต่างๆ แบบว่า เป็นการหมายความว่าเขาเป็นนักแสดงที่เก่งแล้วเวลาเราทำงานอะไรเงี้ยมันแบบว่าสบายใจในการที่แบบทำงานอะไรเงี้ยครับแล้วก็พี่ๆทีมงานทุกๆคนเก่งทุกคนเลยครับ
พี่ตีนะคะเป็นไงบ้างคะ
ใช่เป็นยังไงบ้างครับ
การกำกับเซตนี้เป็นไงยากยากยากมากน้อยแค่ไหน
อ๋อจะบอกว่าไม่ไม่ได้ยากครับ เพราะว่าทุกคนแบบอย่างที่บอกไปว่ามืออาชีพกันอยู่แล้ว แล้วก็ทำการบ้านมาอย่างดีแล้วทุกคนแบบเราเลือกคนที่แบบว่าเรารู้สึกว่าแบบ เขาสามารถ handle ทุกอย่างในซีรีส์เรื่องนี้ได้อะไรเงี้ยครับแล้วทุกคนเรา cast เขามาแล้วเราก็เห็นว่าเขาสามารถ handle สิ่งทั้งหมดนี้ได้ แล้วก็ มันเลยกลายเป็นหอมกลิ่นความรักที่เราแบบ happy แล้วก็ภูมิใจมากๆแล้วคิดว่าทุกคนน่าจะ happy อะไรเงี้ยครับ
อันในส่วนนักแสดงท่านอื่นบ้าง
ก่อนนะคะ อาจจะบอกว่าทุกทุกคนมันคือพีเรียดนะแล้วมันย้อนยุคกลับไปอะค่ะ การจะเซตปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปเป็นร้อยปีที่แล้วอะเรื่องของแบบฉากเรื่องของ prop เรื่องของคุณเข้าใจไหมว่าฉากหน้าสิ่วหน้าขวานเขาจะตายวันตายพรุ่งกันอยู่แล้ว อยู่ดีๆ มีเพลงงานวัด Dance dance ไม่หยุดอยู่อยู่ดีๆก็มี dance เฮ้ yo และนี่คือเสียงจากเด็กวัดคือก็เข้าใจไหมคือแบบเราควบคุมเสียงไม่ได้ แล้วมันก็คือแบบกว่าจะถ่ายได้แต่ละฉาก นักแสดงก็ต้อง standby แล้วก็เขาก็เซตภาพแต่ว่าทุกๆคนรู้ดีว่าเราไม่เราไม่เซ็งกันเลยเนาะเพราะว่าเรารู้ว่าเราอยากจะหวังผลที่จะให้ทุกคนอ่ะได้ชมซีรีส์สวยๆ แล้วก็รอฟังเพลงประกอบเพราะๆที่มันขยี้ให้เราตายไปเลยใครเคยอ่านบทประพันธ์ก็เตรียมตัวตายกันได้เลย เพราะว่า เพลงเพลงของ Image อะเมื่อกี้ได้ยินคือแบบอาจจะไม่ได้กลับมาอีกแล้ว คืออะไรทุกอย่างมัน ขอให้รอดูนะคะ
อ่ะท่านอื่นสาวๆค่ะ เป็นไงบ้างแต่ละคนรับบทอะไรไงบ้าง
ค่ะก็ฝากติดตามตัวละครของฟองแก้ว แล้วก็ตัวละครทุกๆคนด้วยนะคะ ก็อย่างของจูนก็ต้องขอบคุณพี่บอลแล้วก็พี่ตีที่แบบเลือกจูนมารับบทเป็นฟองแก้วกับไข่มุก เพราะว่าอย่างเรื่องนี้จูนจูนไม่ได้เล่นซีรีส์กับละครมาประมาณ เจ็ดถึงแปด ปีแล้วค่ะ ก็เป็นเรื่องแรกที่เล่นแล้วต้องอู้ขำเมืองเจ้า ก็แบบท้าทายค่ะ เป็นเรื่องแรกที่พูดภาษาเหนือเลยก็ฝากติดตามด้วยค่ะ
อ่ะท่านต่อไปยังไม่หมดเลยคุณแม่อ่ะท่านต่อไป
ท่านเทียน
เทียนเทียนยังไง
ก็ในในส่วนของเทียนค่ะ ก็รับบทเป็นเมยเทียนคิดว่าเมยน่าจะเป็นแบบตัวละครตัวสุดท้ายที่มาประกอบในซีรีส์เรื่องนี้ไหมหมายถึงว่าที่ที่หาหาแบบ cast สุดท้าย cast สุดท้ายอะไรอย่างเงี้ย
ช่วงท้ายละ
ใช่เป็นช่วงท้ายก็เข้ามาตอนท้าย แต่ว่าก็ดีใจมากที่ว่าได้เป็นส่วนหนึ่งของซีรีส์เรื่องนี้ค่ะ แล้วก็จริง ๆ แบบมันมันดีวันนี้มันดีมากจนพูดอะไรไม่ออกตอนที่ดู trailer เนาะเราแบบคือนั่งร้องไห้เพราะว่าหลาย ๆ ภาพที่ดูอ่ะมันยังมีภาพที่เราแบบตอนที่เราเห็นในการแสดงมันแบบตีเข้ามาอีก แล้วยิ่งเพลงอีกอะไรอย่างเงี้ยมันมันตื้นตันมากหนูรู้สึกว่าแบบเรื่องนี้หนูจิตใจก็อยากดูแต่อีกใจหนึ่งคือแบบต้องตาบวมแน่ ๆ เลย <laughs> ใช่ค่ะก็มันดีมากจริง ๆ ค่ะ ก็ฝากทุกคนด้วยนะคะ
อ่ะสองสองสาวกับฝั่ง
ค่ะก็สตีฟว่าต้องขอบคุณพี่ตีพี่บอสนะคะ ที่ให้โอกาสสตีฟได้เข้ามาเรื่องนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องแรกด้วยก็ดีใจค่ะ ก็เห็นทีมงานทุกคนตั้งใจทำกันมากเลยนะคะ ก็อยากฝากเรื่องนี้ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวดูกันว่าสตีฟเนี่ยจะเข้าไปก่อกวนอะไรในความรักของเราสองคนนะคะ ก็ฝากซีรีส์เรื่องนี้ด้วยค่ะ ทุกคนตั้งใจมากค่ะ
ค่ะ ครับอ่ะผู้ชายกันบ้างเริ่มจากคุณก่อนเลย
ครับก็อย่างอื่นวันนี้ผมรู้สึกโล่งใจมากเลยครับเพราะก่อนหน้านี้เคยหลุด spoil วันไปในไลฟ์สด แล้วพอไปงานไหนทุกคนก็มาถามว่า สิบแปด สิงหาจริงไหม ผมก็ต้องโกหกเขาไปเพราะกลัวพี่ตีกับพี่บอสด่า แต่วันนี้ก็รู้สึกโล่งใจแล้วที่ทุกคนได้รู้พร้อมกันละแต่เออครับผม ก็คืออยากจะบอกว่า ผมเป็นคนเก็บความลับไม่เก่งนะถ้าสมมติแบบถ้าสมมติผมเผลอหลุด spoil หรืออะไรอย่าอย่าจี้ผมเยอะนะอย่างตะกี้ผมไม่กล้าพูดอะไรทุกอย่างคือมองหน้าพี่ตีพี่บอสอย่างเดียวนะคือแบบถ้าสมมติผมหลุดครั้งนี้ผมโดนอีกแน่เลย ครับก็ผมรับบทเป็นมิ่งนะครับกับลืมว่า
อ่า character มาละ
ก็รับบทเป็นมิ่งนะครับมิ่งก็เป็นเพื่อนสนิทของจอมครับก็ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ
อ่ะฝรั่งสองคนคุณคิมและคุณอาติลา
ครับผมก็ต้องบอกนะครับคือเรื่องนี้ทุกคนไม่ว่าจะเป็นนักแสดงที่เบื้องหลังทุกคนใส่เต็มจริงๆจริงทุกคนเลยนะครับคือใส่หัวใจมาก็ได้ภาพที่ทุกคนได้เห็นในวันนี้ก็อยากให้ได้ชมซีรีส์เรื่องนี้จริงๆครับผมเองรับบทเป็นมิสเตอร์เจมส์นะครับคือไม่อยากบอกเยอะครับผมเพราะรู้สึกว่าเป็นตัวละครที่ลึกลับนิดนึงนะครับและแตกต่างจากนิยายมาก ซีรีส์เรื่องนี้สนุกมากจริงๆคือผมประทับใจมากๆที่ได้อยู่เรื่องนี้และต้องขอบคุณพี่บอลพี่ตีมากที่ให้โอกาส ฝากด้วยนะครับทุกคนวันที่สิบแปด
อ่ะอาติลาพูดเลยอ่ะ
ครับก็สำหรับผมก็อยากฝากอยากให้ทุกคนฝากติดตามหน่อยฝากติดตามละครเรื่องนี้เพราะว่า ผมเชื่อว่าทุกคนตั้งใจมากๆ แล้วก็เป็นหนึ่งผลงานที่ที่แบบดูน่าตื่นเต้นน่าสนุกผมในฐานะนักแสดงผมก็เล่นพร้อมกับทุกๆคนแต่ถ้าแต่ผมจะไม่รู้เรื่องราวของตัวละครทุกตัวเลยผมจะไม่รู้หมด
อืมแล้วเราเล่นคนเดียว
เดี๋ยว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 
ไม่รู้เลย
แต่แต่แต่เป็นละครที่น่าน่าตื่นเต้นและน่าติดตามเพราะว่าทุกทุกทุกตัวละครมีบทบาทและมีข้อมูลใหม่มาเสริม เหมือนเป็นการแบบ อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรเป็นการสรุปที่ยาวมากใช่ไหม ฝากติดตามด้วยนะครับ
อ่ะจบท้ายด้วยที่ผู้จัดนะเรื่องนี้น่าติดตามยังไงบ้าง
ก็เอ่อจริงๆ ทุกคนได้เห็น trailer แล้วก็ pilot กับ teaser หลายฉบับ <laughs> จริงๆ วันนี้ก็ตอนที่ตีส่งมาว่า สี่ นาทีกว่า แล้วก็แอบลุ้นเหมือนกันว่าจะถูกเล่าในเวอร์ชันแบบไหน ที่ทำให้ทุกคนรู้สึกว่ายังว้าวกับอันที่ปล่อยออกมา ซึ่งคิดว่าน่าจะเอ่อค่อนข้างพอใจกับผลตอบรับอะค่ะ ก็ในฐานะผู้จัดนะคะก็ก่อนอื่นต้องขอบคุณนักแสดงทุกคนค่ะที่แบบแสดงฝีมืออย่างเต็มที่นะคะ แล้วก็พี่บอสพี่ตีค่ะ ที่เราเป็น partner กันค่อนข้างสนุกสนานกันมากมายนะคะ ออกกองก็เหนื่อยมากๆ ก็ขอบคุณทีมงานเบื้องหลังด้วยค่ะเอ่อจริงๆ คิดว่าเรื่องนี้จะเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวค่ะ ก็นอกจากเราจะมีเนื้อเรื่องซีรีส์ที่สนุกเป็นพล็อตที่ค่อนข้างใหม่ในตลาดนะคะ แล้วก็เรายังมีเพลงประกอบที่เป็นองค์ประกอบสำคัญเช่นกัน ซึ่งคิดว่าทุกองค์ประกอบอะค่ะพอเหมือนเข้าหากันแล้ว แล้วก็ส่งออกไปพร้อมกันเป็นซีรีส์เรื่องหอมกลิ่นความรักอะค่ะ จะส่งเสริมให้ทุกคนรู้สึกสนุก enjoy กับการดูอะค่ะ แล้วก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
ได้ดูกันเมื่อไหร่ได้ย้ำอีกสักทีพี่ตีคะ
สิบแปด สิงหานี้ครับที่อ่ะดูสดดูสดที่ช่องวัน สามสิบเอ็ด สี่ทุ่มเอ่อสี่ทุ่มสิบห้าครับ แล้วก็ทาง Youku uncut version ครับห้าทุ่มครึ่งครับ ฝากติดตามด้วยครับ แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆอีกมากมายนะครับ
ครับแล้วก็ ก่อนถึงเวลาฉายจริงอ่าถ้าใครสนใจสามารถไปจองตั๋วไปดู
อ๋อ
ตอนแรกด้วยกันได้นะครับที่ไทยทิคเก็ต
แปดนะครับ อย่าลืมนะครับ สามารถจองตั๋วได้ไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับแปดสิงหาเรามีอ่าฉายตอนแรกดูอ่าดูพร้อมกันนะครับที่โรงภาพยนตร์นะครับ
เย้
เย้
อินเสิร์ตจ้า